สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล2/2ทุกคนค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ 21 มีนาคม พศ 2565 ยังอยู่กับครูน้ำนะคะ วันนี้เราจะทบทวนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบกันค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะไปรับชมกันหรือยังคะ วันนี้มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
เรื่องเครื่องหมายมากกว่า และน้อยกว่า วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่ากันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย วันนี้คุณครูพาพี่จระเข้มาด้วยค่ะเด็กๆ พี่จระเข้จะเป็นตัวแทนที่จะทำให้เด็กๆเข้าใจเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่านะคะ ให้เด็กๆสังเกตที่ปากของพี่จระเข้ดีๆนะคะ พี่จระเข้กำลังจะอ้าปากกว้างอยู่เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ พี่จระเข้จะอ้าปากกว้างไปด้านที่มีจำนวนมากกว่าเสมอค่ะเด็กๆ ต่อไปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่า โดยใช้สัญลักษณ์นี้นะคะเด็กๆ เด็กๆจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เด็กๆ ลองสังเกตที่รูปมะม่วงแล้วก็มังคุดสิคะ เด็กๆ ลองคิดดูสิคะว่าพี่จระเข้จะอ้าปากไปด้านไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ พี่จระเข้จะอ้าปากกว้างไปด้านที่มีจำนวนมากกว่า ซึ่งก็คือมะม่วงนั่นเองค่ะ และปลายแหลมจะชี้ไปด้านที่มีจำนวนน้อยกว่า ซึ่งก็คือมังคุดนั่นเองค่ะ เด็กๆ พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูที่แอปเปิลแล้วก็กล้วยกันบ้างค่ะ เด็กๆ เรามาช่วยกันนับนะคะ ว่ามีแอปเปิลทั้งหมดกี่ลูก 1 2 ใช่แล้วค่ะ มีแอปเปิลทั้งหมด2ลูก เราลองมานับกล้วยกันบ้างนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ลูก 1 2 3 4 5 มีกล้วยทั้งหมด5ลูกค่ะเด็กๆ เด็กๆ ลองคิดดูสิคะ ว่าพี่จระเข้จะอ้าปากกว้างไปด้านไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ พี่จระเข้อ้าปากกว้างไปด้านกล้วย และปลายแหลม ชี้ไปด้านแอปเปิลค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูกันที่หมวกแล้วก็กระเป๋ากันบ้างค่ะ เรามาช่วยกันนับหมวกกันนะคะ 1 2 3 4 5 ใช่แล้วค่ะ มีหมวกทั้งหมด5ใบ และมีกระเป๋าทั้งหมดกี่อันนะ 1 2 3 มีกระเป๋าทั้งหมด3อันค่ะ พี่จระเข้อ้าปากกว้างไปด้านหมวก เนื่องจากหมวกมีจำนวนมากกว่านั่นเองค่ะ และทิ่มปลายแหลมไปที่ด้านกระเป๋า เนื่องจากว่ากระเป๋ามีจำนวนน้อยกว่านั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่เจ้าลิงแล้วก็เจ้าหนูกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นเรามาช่วยกันนับเจ้าลิงดูนะคะ ว่ามีลิงทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 มีลิงทั้งหมด 4 ตัวค่ะ มีเจ้าหนูกี่ตัวนะ 1 2 3 4 5 6 มีหนูทั้งหมด 6 ตัว เด็กๆ ลองคิดดูสิคะ ว่าพี่จระเข้จะอ้าปากกว้างไปด้านเจ้าลิงหรือว่าเจ้าหนูเอ่ย ใช่แล้วค่ะ พี่จระเข้อ้าปากกว้างไปด้านเจ้าหนู เพราะว่าเจ้าหนูมีจำนวนมากกว่า และทิ่มปลายแหลมไปด้านเจ้าลิง เนื่องจากว่าเจ้าลิงมีจำนวนน้อยกว่านั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูกันที่เจ้าปลาแล้วก็หอยทากกันบ้างนะคะ เรามานับปลากันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 มีปลาทั้งหมด 7 ตัว แล้วหอยทากล่ะ มีกี่ตัวนะ 1 2 3 ใช่แล้วค่ะ หอยทากมี 3 ตัว แล้วแบบนี้พี่จระเข้จะต้องอ้าปากไปด้านไหนนะ ว้าว ใช่แล้วค่ะ พี่จระเข้อ้าปากกว้างไปด้านเจ้าปลา เพราะว่าเจ้าปลามีจำนวนมากกว่า และปลายแหลมๆ หันไปทางด้าน หอยทาก เนื่องจากหอยทากมีจำนวนน้อยกว่าค่ะ ว้าว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะเข้าใจเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่าแล้วใช่ไหมคะ เหมือนพี่จระเข้เลยค่ะ พี่จระเข้จะอ้าปากกว้างไปด้านที่มีจำนวนมากกว่า แล้วก็ปลายแหลมๆจะชี้ไปที่ด้านที่มีจำนวนน้อยกว่าเสมอเลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลย เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ การทบทวนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบ วันนี้คุณครูน้ำก็มีใบงานให้นักเรียนได้ลองฝึกทำนะคะ นี่เลยค่ะ แต่นักเรียนต้องลอกใบงานที่คุณครูนำมาให้ลงสมุดก่อนนะคะ แล้วให้นักเรียนนับภาพ แล้วใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าให้ถูกต้องเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ และอย่าลืมถ่ายโชว์คุณครูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของครูน้ำแล้ว วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ